เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มเกมนะฮะด้วยความยุติธรรมในฐานะที่ทีมเราอายุเยอะสุดเวลารวมกันแล้ว
คนเยอะกว่า
เราก็จะให้ทีมคุณแพนนะครับให้ชูได้1คนเนี่ย2ครั้ง1คนเท่านั้นนะ
หนึ่งคนจะได้2รอบจะได้4ลูกเท่ากัน
พร้อมแล้วงั้นเริ่มก่อนเลยครับผม เอาเลย
โอ้ยต่อไป
ทีมคุณก่อน
แพนมีลูกนี่ไงนะเดี๋ยวนะฟังนกหวีดด้วยเนื้อ
โอ้ย
ไปฟังบอล
แล้วคุณแน่ใจว่าชูดบาส
เฮ้ยเขาโยกงี้เหรอเวลาชูบาสเขาโยกอย่างงี้เหรอ
ไปดูเพื่อนผม
3 ปีไม่รู้จักเลย โอ้ยไม่ลงว่ะ
เดี๋ยวรอนกหวีด
แบงค์เสียเท้าเหลืองครับ
โอเคนะ
สูงซะเปล่านะฮะ
เกือบแล้ว
อันนี้คนสุดท้ายแล้วปะ อ๋อแพ้อีกรอบหนึ่งด้วย
โอ้โอ้ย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  โอ้ย ความหวังสุดท้าย
ความหวังสุดท้ายของเรานะฮะ
ลุงนี้น่าจะชุดก่อนที่แรกนะ
ตอนนี้ครับทีมผมเนี่ยนำอยู่1คะแนนนะถ้าเกิดว่าลูกนี้พี่ทามชูดไม่ลงคุณแพ้ไปเลยนะครับ
ทาม
ความหวังสุดท้าย
ไม่เข้าใจเวลามาแบมไปเล่นอะไรทำไมต้อง
ดีๆนะดีๆนะดีๆนะ
ครับ
เข้าถุงเท้าไว้
สรุปว่าทีมเราเป็นฝ่ายชนะไป
จากที่เราแข่งไปแล้วนะชูดบาสด้วยทีมของเราที่อายุมากกว่านะครับเราก็เลยปวดเมื่อยไปทั้งตัวแต่ว่าในครั้งนี้ไม่เป็นไรนะฮะเราแพ้ไป0แต่ว่าทีมนั้นนะฮะได้1ลูกครับก็ชนะไป
โชว์เออ อาจารย์
โอ้โห
เราต่อให้ก่อนพอแล้วนี่ก็เลี้ยงจังเลย
เมื่อกี้กระโดดแล้วเหรอ
ของผมนี่ยืนเฉยๆยังลงเลยกระโดดก็ลงเลย
ยังไม่ได้ตัดสินอยู่แค่นี้ เรายังมีเกมอื่นนะครับที่เราจะมาวัดดวงแล้วก็วัดฝีมือกันดีกว่าว่าทีมคุณกับทีมผมนะใครจะชนะ
คือต้องเอาง่ายๆคือเราจะมีอีกหลายเกมเลยแต่ว่าเราจะเอา2ใน3ใครทีมไหนที่แบบมีคะแนนเยอะมากกว่าเนี่ยก็ชนะไปและผู้แพ้ก็บทลงโทษเช่นเคยนะครับผม
แพ้ครับผมแต่บอกก่อนนะฮะตอนนี้ 1-0 นะครับถ้าผมชนะอีกเกมหนึ่งชนะเลย
แพ้ เดี๋ยว
ความหวังที่พี่ทำอีกแล้วนะ
ไม่รู้แล้วแต่ว่าตอนนี้เราไปกันต่อดีกว่าครับเพราะในดรีมเวิลด์เนี่ยเรายังมีป้าย Vampfamily อีกหลายๆป้ายเลยเราไปลุยกันต่อดีกว่าครับ
รู้ว่าฉันนั้นรักเธอเพียงใด ต้องเจ็บปวดเธอกี่ครั้งมันก็ไม่เป็นไร สักวันเธอก็มองมาที่ฉัน
เออนั่นไงเจอแล้ว Vampfamily
เอามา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 
แพมหยิบดิ
นี่นะครับคำสั่งนะครับผมให้เวลา 2 นาที โชว์ความแข็งแรงของหน้าท้องครับ ด้วยการซิทอัพให้ได้มากที่สุด ทีมไหนได้มากกว่าทีมนั้นรับไปเลย1แต้ม
บอกไว้ก่อนนะครับถ้าทีมผมชนะเนี่ยชนะเลยนะฮะ
อะไรนะ เขาบอกว่าไอ้นี่ครับสามารถแบ่งกันได้เลยภายใน 2 นาทีเนี้ยสมมติพี่วินเริ่มซิทอัพก่อนแล้วพอไม่ไหวปุ๊บเปลี่ยนมาเป็นแทนต่อเลย
tag team tag team
ใช่แล้ว
แบบวิ่งผลัด
ภายใน 2 นาทีใครได้คะแนนมากกว่าก็รับไปเลยมา
2 นาทีก็ 200ป่ะ
เออแบงค์คนเดียวไหวไหม200ที่
2,000 2,000
เราให้ทีมเขา
ให้ทีมจะแพ้เริ่ม
ไม่ได้สิต้องบอกก่อนว่าเกมเมื่อกี้พวกเราเริ่มแล้วเกมนี้คุณจะต้องเป็นฝ่ายเริ่ม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นคุณพร้อมแล้วใช่ไหมครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ 1 2 3
โอ้โห ดูผม โอ้โหโอ้ หน้า6 7 8ตลกท่ามันมากเลยอ่ะท่าแบบอะไรแบบ เฮ้ยมันขยับมาเรื่อยๆอ่ะดูดิ มันขยับมาเรื่อยๆอ่ะ21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 2 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 60เฮ้ยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงขึ้นมานี่จะลำบาก
เดี๋ยวมีรถพยาบาลรออยู่นะ มีรถพยาบาลมารออยู่
ไปพอแล้วร้อยเดียวพอแล้ว
หมดเวลาพอดี
เจ็บตัว
โอ้โห คือเครียดอ่ะ คือเครียดเลยอ่ะ
เดียวนี่4คนเราคนละ25ก็เหลือแล้ว
เราอยากจะบอกว่ามีป้ายพยาบาลอยู่ตรงนี้
เออจริงมีป้ายพยาบาล
standby รอ
ไปหลังบ้าเจ็บปะเจ็บหลังปะ
อ๋อ สบายครับผม เพราะว่าจับมาเยอะไง
แล้วคนเนี้ย ไหวไหมไหวไหม
ไม่คิดว่าพวกคุณจะจริงจังขนาดนี้
คือตอนแพนลงไปได้ยินเสียงแบบปักปักปัก
เอางี้ดีกว่าเห็นแบบนี้แล้วสู้หรือเปล่าครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ คุณเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าถ้าแพ้ทำอะไรคุณจะเสียใจ เขาล้อเล่น
เมื่อกี้เหมือนคนเดียวประมาณ50
โอเค
เฮ้ยได้เก่งมากเก่งตบมือตบมือให้โอ้โหสุดยอดมาก100อ่ะ
100ทีเลยนะฮะ สุดยอดมาก ต่อ
ตาทีมคุณปู่แล้ว
เราไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยทีเดียว
ไปไม่ถูกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว100ทีคนเดียวก็อยู่
พูดเองนะพูดเองนะ
มา
พร้อมไหม
เป่านกหวีดนะเป่านกหวีด
ภายใน2 นาทีนะครับผม1 2
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนกหวีด
1 2 3
1 2 3
เท่าไหร่แล้ว
28 เฮ้ย 31 32 33 34 35 35
เจ็บหลัง
37 8 39 พี่ก้อง
ได้ละ
7 9 8 10
เวลาเท่าไหร่ฮะสบาย เท่าไหร่ฮะ
10 วิค่ะ
เฮ้ยปุ่นพอแล้ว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 เร็ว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  เฮ้ยได้
ไม่นับ
91 92 93
เท่าไหร่แล้ววะ
เหลือเวลาเท่าไหร่วะ7 9 8 9 9 100เร็วเร็ว
ต่อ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  ได้เปล่าได้เปล่า
พอยังพอยังพอแล้วแล้วโอ้ย
เย้ แล้ว เหนื่อยจูงเบย
จะบอกว่าตอนนี้นะครับคะแนนเนี่ยกลับมาเสมอกันแล้ว เป็นยังไงเป็นยังไง
สนุกกันหน่อยดีกว่าว่าเมื่อกี้ทีมเมื่อกี้
จริงๆผมไม่ภูมิใจหรอกถ้าแบบว่า4คน
คือนี่คุยเหมือนแบบว่าโอ้โห
เกินแค่6โอ้โหให้ตายถ้าไม่เกิน2คนนี่150
ไม่ คือเราอะอยากจะให้รางวัลทุ่มเทกับพวกนายนะแต่ว่าจริงๆแล้วพวกเรามี4คนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ชนะ
นี่คือเราทุ่มเทให้นิดเดียว106นี่ถือว่าน้อยนะเราจะเอาเยอะกว่านี้อีก
เมื่อกี้แบงค์บอกจะได้เอา 2,000
มันจะน่าเกลียดไปไง
บิดไป
คนเรากระดูกไม่ดี
แต่ว่าตอนนี้เราเสมอกัน 1-1 นะครับเราจะมีกติกาอีก1เกมคือเพื่อเป็นการตัดสินนะฮะ
มาแล้วฮะภารกิจตัดสินนั่นเองนะฮะมาทดสอบความยาวของขาให้ทุกคนในทีมนะแหกขาต่อกันให้ยาวที่สุด ทีมไหนต่อกันได้ยาวรับไป1คะแนนและก็จะเป็นผู้ชนะด้วย
3คนนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นอันนี้ให้ปอนพัก ปอนเจ็บขา
มาเริ่มเลยดีกว่านะ
เกมในวันนี้ที่บอกไปแล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะวัดสัดส่วนของขาพวกเราทั้ง3คน ดูว่าคุณคือไม่ได้ทำหน้าที่ช่วยผมเลยไม่เป็นไร
เขาฟิตพร้อมเต็มที่ไง
ใช่แล้วนะครับ
แต่ว่าก่อนจะตัดสินกันเนี่ยเราเป็นว่าให้ใครเริ่มก่อนดีกว่าโดยการ เป่ายิงฉุบ ต้องเป่ายิงฉุบไง
เป่ายิงฉุบดีกว่าใครเริ่มก่อน
ไม่เป็นไรหรอก
เร็ว 1 2 3ทีมแพ้เริ่มก่อน ทีมแพ้เริ่มก่อนครับ ทีมแพ้เริ่มก่อนครับเลยครับเอาเลยครับเลย
นะ รอฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ1 2 3
คนแรกเร็ว
เตะไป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 ค่อยๆเตะค่อยๆเตะค่อยๆเตะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเตะเตะเตะโอเค
ค่อยๆเตะค่อยๆเตะค่อยๆเตะ ค่อยๆเตะค่อยๆเตะ
เอาไปอีกเอาไปอีก อ้าวไปอีกไปอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเคอันนี้นึงอีกนิดนึงโอเคนิดนึงนิดนึง
นี่
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เร็วแล้ว
เร็ว สงสารวิน
เหยียบอยู่ไม่ถือว่าพอดีอยู่อ่ะ แพนต่อที่ปลายแพนต่อที่ปลายต่อที่ปลาย ต่อที่ปลายต่อที่ปลายไปแล้วอีกไหวป่ะ ขอหน่อย ขอโทษนะฮะขอไปห้องพยาบาลหน่อยฮะ ขาไม่ไหวแล้วฮะ โอ้ย
มาเดี๋ยวเวลาทีมของพวกเราบ้างแล้ว
ครับ
ปังปอยเป็นหน่อยดิ
พร้อมนะ อันหนึ่ง สอง เริ่มครับมาผมช่วย
ได้อีกปะ
ได้อีกได้อีกเตะไปเตะไป เตะไปผมล็อกขานี้ไปให้แล้วอ่ะ
พอ
ปลายชนปลายปลายชนปลาย
ไปอีกเอามาอีกเอามาอีก
เตะให้หน่อยดิปอน
ปอนไปเตะปอนไปเตะ
เฮ้ย
เตะให้หน่อยอีกเตะอีกเตะเตะอีกเตะแบงค์อย่าไปแบงค์อย่าไปแบงค์อย่าไป แบงค์อย่าไปแบงค์อย่าไปแบงค์อย่าไปหน่อย
เฮ้ย
โอ้ยมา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  เฮ้ย เฮ้ยเร็วเร็ว พอยัง ไอ้
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
พอแล้วพอแล้วเอ้ย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับชนะแล้ว ชนะแล้ว เฮ้ยดีใจ ขายาวเฮ้ย
เอ๊
ตอนนี้
เฮ้ยบอกว่าพูดไม่ออกเมื่อกี้เกทักคอยเยอะเป็นไงล่ะแพ้ซะงั้น
เฮ้ยแต่จริงๆเราก็งงเหมือนกันในเรื่องสัตว์จริงๆส่วนสูงจริงเราดูแล้ว
ไม่เอาจริงป้าเรารู้จุดอ่อนอ่ะอยู่ที่ไทม์ คือเราสองคนอ่ะขายาวคือสามคนนี้เฉลี่ยมันเท่ากันไงเรายาวมาคนเนี้ย อะไรทำไมขาสั้น
แต่ที่ผมสังเกตเมื่อกี้นะผมเป็นฝั่งพี่นะแต่พี่สั้นมากเลยเมื่อกี้อยู่ประมาณพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่อยู่ทีมเดียวกันนะฮะ
อยู่ทีมเดียวกัน
ช่วยกันดีเลยนะ
แค้นมากผมจะช่วยเตะออกไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บทลงโทษมาแล้วครับ
อะไรอ่ะ
บทลงโทษคือ
ต้องแบกผู้ชนะไปจุดต่อไป ขอแบกตูนขอแบกตูนขอแบกตูน
ขอบอกก่อนทีมงานนะครับ ตอนนี้ง่ามขาผมยังทำงานไม่ดีเลย
ไม่
เฮ้ยเราสองคนที่เป็นขี่คอพี่ทางกันวะ
มาผมพร้อมแล้วคุณ
เอาพี่ดอก
เบรกแบกผม
เฮ้ยไม่ใช่
มา
งั้นเดี๋ยวจบเบรกนี้ด้วยการที่พวกคุณเนี่ยพาพวกเราเนี่ย
ไปจุดต่อไป
เฮ้ยคุณไกลมากเลยนะ จุดต่อไปที่เราจะไปก็คือว่าจุด Sky Coaster นั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะไปดูดีกว่าว่าพวกเราแบกไปถึงไหน
ไปเลยมาตอนนี้ยังไงดีอ่ะคนหนึ่งสองคนอ่ะไปคนหนึ่งเฮ้ย ไปเลยครับไปเลยครับ
จังหวะแล้วจะเวียนศีรษะมือไม้ชาหมดแล้วล่ะโอ้โอ้เธออยากแบบขอเวลานอนหน่อยผมต้องพักสักแป๊บให้โอกาสกับผมสักครั้งรับรองรักผมไม่มีทางผิดหวัง